สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ของหวานฟักทองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแกงบวดฟักทองนะคะ อันนี้เป็น ฟักทองนะคะ เป็นผลผลิตที่ได้จากบ้านสวนนะคะ เราปลูกไว้ที่บ้านสวนของเรานะคะ วันนี้เราใช้ฟักทองหนึ่งลูกนะคะ น้ำหนักก็สามกิโลกรัมนะคะ อันนี้ลูกใหญ่มากนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำ เป็นแกงบวดนะคะ เราก็จะปอกเปลือกนะคะ จากนั้นก็หั่นนะคะ ชิ้นประมาณ หนึ่งเซนนะคะ ความยาวก็สองเซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ หรือกะเอานะคะ จากนั้นนะคะ ก็แช่น้ำปูนใสนะคะ แช่น้ำปูนใสไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ สักสองน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมนะคะ และวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีกะทินะคะ กะทิวันนี้เราใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ สี่ร้อย กรัมค่ะ มีเกลือนะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สองร้อย กรัมนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปก่อนเลยนะคะ ก็เต็มหม้อพอดีนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่เกลือลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นนะคะก็เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ เติมลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะก็ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ จนท่วมฟักทองของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้นะคะ จนกว่าของหวานของเราจะเดือดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะของหวานของเรานะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักฟองออกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราช้อนฟองออกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ชิมดูความหวานนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ส่วนความหวานนะคะ เราก็สามารถลดเพิ่มได้ตามความชอบนะคะ วันนี้ที่เราทำนะคะ ก็เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ส่วนใครชอบทานหวานมากๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้อีกนะคะ สองร้อยกรัม สามร้อยกรัมนะคะ แล้วแต่ชอบหวานน้อยหวานมากนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ทานเพื่อสุขภาพได้นะคะ เพราะว่าฟักทองของเรานะคะ ก็มีรสหวานอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยนะคะ ค่ะ ส่วนความมันของกะทิก็เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบความมันมากนะคะ ชอบความเข้มข้นมากนะคะ ก็สามารถเพิ่มกะทิ ได้นะคะ อันนี้เราทำเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ มันน้อยนะคะ เป็น เมนูเพื่อสุขภาพพอดีนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับเมนูแกงบวดฟักทองนะคะ หรือของหวานฟักทองของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ